สวัสดีค่ะ โอ้ ลมแรงมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาเดินออกกำลังกายกัน ในบรรยากาศที่หนาวเหน็บนะคะ เดินมาทำธุระ มาทำธุระก็เลยขากลับ ก็เลยต้องเดินออกกำลังกายสักหน่อย ลมแรง บรรยากาศหนาว ตอนนี้เพิ่งจะ สามโมงสี่สิบหก บ่ายสามโมงสี่สิบหก แต่บรรยากาศ เหมือนหกโมงเย็น อืม ลมแรงมากเลย ลมแรงท้องฟ้า เหมือนฝนจะตกแล้ว จะถึงบ้านก่อนฝนตกวะเนี่ย ยังไม่ถึงสี่โมงเย็น ดรีมเด็กไทย สวัสดีจ้า เนี่ยอากาศเหมือน เหมือนหกโมงเย็นเลยตอนนี้ อากาศเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวจะเดินไปดูไอ้ตรงนั้นสิ มีน้องเสืออยู่ป่ะ น้องเสือคือแมวนะคะ ผ่านตรงนี้ทีไรต้องแวะดูน้องเสือ มืดแล้ว ใช่ มืด มืดเร็ว เดี๋ยวแวะไปดูน้องเสือก่อนดิ น่าจะไม่อยู่ น้องแมว บิมบิม สวัสดีจ้า เจอน้องแมว เอ๊ะ เห็นแวบๆ ใช่ป่ะนะ เดี๋ยวกดดูก่อน เห็นดำๆนึกว่า นึกว่าเจ้าเสือ ไม่ใช่ละ เจ้าเสือเข้าบ้านแล้วมั้งหนาว ไม่มี โธ่อุตส่าห์เดินมานึกว่าจะเจอน้องเหมียว เชอรี่สวัสดีจ้า ลมแรงอย่างเงี้ย เจ๊ตุ๋ยใส่เสื้อ ตัวใหญ่ ไม่หนาวนะคะ แต่หนาวมือตอนเนี้ย หนาวมือ ใบไม้ก็ หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่กิ่งแล้วนะคะ ใบไม้ร่วงหมดแล้ว หน้านี้เฉอะแฉะ เดินไปตรงไหนก็เฉอะแฉะไปหมด เข้าหน้าหนาวแล้วจ้า ประเทศอังกฤษบางที่เขาก็มีหิมะตก แต่แถวนี้ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มี ปีนี้หนาวเร็ว ประเทศอังกฤษหนาวเร็วนะปีนี้ น่าจะหนาวนานด้วย หาเพื่อนเดินออกกำลังกาย อาจจะได้เจอบ่อยๆนะคะ ช่องนี้ อาจจะไลฟ์สดบ่อยๆ <laughs> เดี๋ยววันหลังจะ เอ๊ะ อันนี้คือเห็ดอะไร มีเห็ดด้วย มีเห็ดด้วยนี่ เห็ด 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 เห็ดอะไรไม่รู้ อยู่ตรงโคนต้นไม้ ประมาณกี่องศาแล้วที่นั่น โอ้ ว้าว <laughs> กี่องศาดีนะ ดูให้หน่อยสิ ประเทศอังกฤษ ตอนนี้ที่เคมบริดจ์ กี่องศาแล้ว อืม รถเมล์เขาก็มาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยรถเมล์ แต่ไม่นั่งนะคะ ไม่นั่งรถเมล์จะเดิน เดินไม่ไกล วันหนึ่งกะจะเดินให้ได้สักประมาณ อย่างไม่ได้ก็ประมาณ สี่สิบ นาที เดินไป แล้วก็เดินกลับ เที่ยวละ ยี่สิบ นาที ออกกำลังกาย วันนี้อากาศไม่หนาวมาก ใช่ค่ะวันนี้ แต่ลมแรงนะ วันนี้ลมแรง อืม นานๆทีจะเจอรถปิกอัพ <laughs> ที่ประเทศเนี้ยไม่ค่อยมีรถปิกอัพ ใกล้จะไปถึงบ้านน้องซุกแล้ว ซุกี้ โอ๊ย มีน้องเหมียว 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 เดี๋ยวนะ มีน้องเหมียว เมื่อกี้เจอน้องเหมียว ไปไหนละ เหมียว อุ๊ย นั่น น้องเหมียว เฮ้ น้องเหมียว อ้าว ไปแล้ว <laughs> น้องเหมียว น้องเหมียว น้องกลัว <laughs> น้องกลัว มีคนเยอะไงเมื่อกี้ คนผ่านเยอะ เหมือนน้องเสือเลยอ่ะ ใกล้จะถึงน้องซุกละ แถวนี้มีแมวเยอะนะคะอ้าวนั้นมีอีกตัวหนึ่ง นี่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 นั่งอยู่บนถังขยะ เห็นไหม นั่งอยู่บนถังขยะน้องซุกแน่เลยน่ะ ซุกี้ น้องซุกน้องซุกนั่งอยู่บนถังขยะเห็นไหม <laughs> แถวนี้แมวเยอะ หาดูแมวชาวบ้าน นั่งอยู่บนถังขยะ ยังไม่ไปไหนเลย คล้ายๆน้องซุก ซูมไหมไม่ซูมแล้วเดี๋ยว <laughs> ไปถ่ายที่บ้านเขา เนี่ยเดี๋ยวดูน้องซุกก่อนดิตรงนี้ จะอยู่ปะ ไม่อยู่ เข้าบ้านหนาว เออวันนี้เจอแมวเยอะ <laughs> ขามาก็เจอนะ บ้านปึกซึกอะ <laughs> สาวจินมาแล้ว อ้าวทางนู้นก็มีสาวจิน สาวจินนี่คือ คือแมว แมวจากประเทศเพื่อนบ้านเรา หุ่นดี สวย ร่างเพรียว เรียวงาม <laughs> เป็นแมวตัวเมีย น้องจินน่ะชอบปีนต้นไม้ เขาไปไล่จับกระรอก กระรอกเยอะ เป็นเพื่อนกระรอก น้องเหมียน้องหมา น้องหมาน้องหมา น่ารัก น้องหมาน่ารัก วันนี้อากาศกำลังดีนะ พูดถึงอะ ไม่ถึงกับหนาวมาก ใช่ มีน้องหมาน้องแมว น่าจะเจออีกตัวหนึ่งเพราะว่า ทางใกล้ๆไปกลับบ้านอาจจะมี มีแมวสีคล้ายๆกับเสือตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดินไปดูซิว่าวันนี้จะเจอ เริ่มมืดแล้วนะคะตอนนี้ สมัยก่อนไปทำงาน ทำงานสองที่ ออกจากที่หนึ่งแล้วไปอีกที่หนึ่งปั่นจักรยานไปนะครับ อากาศมืดบางทีก็มีหิมะ ไปลำบาก อากาศมืดเร็ว โอ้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 ลมแรง โอ้พัดจะล้มเลย ลมแรงมาก ยังไม่ได้ทำกับข้าวเย็นเลย วันนี้จะทำอะไรกินดีนะ ทำไมไม่กด <laughs> บางคนบอกปอเปี๊ยะทอดไหม ปอเปี๊ยะก็น่าอร่อยนะ เอาแล้วทำไม เออ เด็กๆก็จะข้ามถนนช่วงไม่ไฟเขียว ตอนนี้หก เออ ตอนนี้สี่โมงหนึ่งนาที สี่โมงหนึ่งนาทีแต่มืด ขนาดเวลากลับบ้าน ยังรถไม่ค่อยติดเลยนะคะ รถไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้ จริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ถนนเมนถนนน่ะนะ มันอยู่ในซอย รถก็เลยไม่เยอะ อันนี้มันอยู่ใน ในหมู่บ้านในซอย เดี๋ยวจะไปอีกฝั่งนั้นเผื่อเจอน้อง น้องเสือ เห็นน้ำท่วมที่ใต้เนาะ สงสาร สงสารพวกสัตว์อะ พวกหมา พวกแมว ทั้งวัว สงสารคน สงสารทุกคนเลย ทั้งคนที่ไปช่วย ทั้งคนที่ได้รับความลำบาก เห็นแล้วน้ำตาไหล ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี ตอนนี้น้ำก็รู้สึกจะลดแล้วมั้ง วันนี้วันพฤหัส อ๋อ เดี๋ยวต้องเอาถังขยะออกแล้ว พรุ่งนี้จะเป็นถังขยะสีเขียว รีไซเคิล กับ ถังเขียว สงสารทั้งคนทั้งสัตว์เลยจ้า ใช่ ทั้งคนทั้งสัตว์สงสารเห็นแล้วน้ำตาไหล เอ๊ะ เห็นอะไรดำๆ มองหาแต่สัตว์ ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่แมว เห็นดำๆ นอนอยู่ข้าง อ๋อ อ๋อ ถุงขยะ โอ้ เห็นถุงขยะปลิว นึกว่าน้องแมวนอนอยู่ตรงข้าง <laughs> เห็นไหม ถุงขยะ ถุงขยะปลิวอยู่ตรงข้าง ข้างรั้ว นึกว่าแมว ใจก็มอง หาแต่แมว <sighs> อากาศอย่างเงี้ยน่านอนนะ อากาศเย็นๆอย่างเงี้ย นอน ดูทีวี แต่พักเนี้ยไม่ได้ดูหรอกทีวี ดูแต่จอโทรศัพท์ <laughs> หาเวลาว่างไม่ค่อยมี ดูแต่โทรศัพท์ไถไปไถมา ตาก็จะเป็นกุ้งยิงหมดแล้ว เดินมาตรงนี้เผื่อจะเจอ น้องแมว น้ำอุ่นๆ กับคุกกี้ คุกกี้ก็อร่อยนะ แต่ว่า หวานจังอะคุกกี้ กินนมอุ่นๆ อากาศหนาวงี้นะ นมอุ่นๆ สักแก้วหนึ่ง อุ๊ย นี่ไง เจอจริงๆด้วย นั่งอยู่มอเตอร์ไซค์ เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยว เดี๋ยวซูมยังไงเนี่ย จะซูมยังไง เห็นไหม น้องนั่งอยู่มอเตอร์ไซค์ ฮัลโหล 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 น้องนั่งอยู่มอเตอร์ไซค์ ฮัลโหล ไฮ ไฮ <laughs> เจอ เจอจนได้ ไม่อยากจะถ่ายนาน เพราะว่ามันเป็นบ้านเขา เจอน้องเหมียว นั่งอยู่มอไซค์ ตัวเดียวกัน ใช่ กับตัวกับวันนั้นแหละ ไม่ยอมไปไหนเลย นั่งอยู่บนมอไซค์ คิดแล้วว่าต้องเจอ มันอยู่ในบ้านเขาไม่กล้าถ่ายนาน โอ้ จริงๆแล้วถ้าไป ไปฝั่งนู้น ไปฝั่งตู้โทรศัพท์ ก็จะเจออีกตัวหนึ่งนะ อันนั้นนะคือเจ้าเสือ <laughs> เจ้าเสือเบอร์สอง หาดูแต่แมวเลย ใช่ ตัวเดียวกันแหละ นั่งอยู่ที่เดิม แล้วเขาไม่กลัวนะ เขาชอบให้คนจับด้วยตัวนี้ เดินตามถนนนี่ตาก็ล็อกแลก ล็อกแลกหาแมว <laughs> ตาหาแมว อืม เราต้อง ทำแมป ตามแมวเคมบริดจ์ ก็ดีนะ <laughs> เดิน ถือ ถือถุง อาหารแมวไปด้วย วันก่อนเดินตามถนนมาเจอลุงคนหนึ่ง เขามีอาหารแมวอ่ะ ในกระเป๋าเขาอ่ะ หลายห่อเลย เขาบอกว่าเขาไปทุกที่ ที่ ที่มีแมว เพราะเขารู้ว่า แมวอยู่ตรงไหนมั่ง Hi, hello.
Huh? Are you okay?
I'm alright, thank you. Where,
I'm sorry.
yeah, where are you going?
Huh?
Where are you going?
I'm going to buy something.
Oh, okay.
Are you okay? Anything okay? Done?
Yeah, yes. Um,
I'm sorry, I I can't go be.
don't worry, don't worry.
Yeah.
Everything okay now.
Oh, okay.
Yeah.
Good, good, good.
And his funeral on nineteen.
Oh, wow.
Yeah, on nineteen. So,
Wow. It's a s- Chinese is a smell, uh, smiling. I don't know how to say English.
oh, you mean on nineteen?
Yeah.
Ah,
Yeah. It's good. It's good.
good day.
Yeah.
It's uh his birthday on nineteen and then his funeral on nineteen also.
Oh.
<laughs> The same day.
Oh, okay.
Yeah.
No problem. It's okay.
Mm, yeah.
So how about what what you planning?
Um, I don't know yet. Just the um, I'll do all the paperwork, everything.
Mm.
Uh, yeah,
Yeah, I know. I love the paperwork. Take care.
yeah, a lot of things to do. Yeah.
Anything, take care.
Okay. Thank you so much.
Thank you so much. It's okay.
Thank you.
Take care.
Thank you. Bye bye. อืม เจอ friend neighbor น้องหมา
Do you know what I mean? Because obviously I was a single mum and he was single struggle. He struggled
ขณะนี้เวลาสี่โมงสิบเอ็ดนาทีมืดแล้วตอนนี้ ตัวไม่หนาวแต่หน้านี่เย็นเป็นน้ำแข็งเลยตอนนี้ หูเย็น <laughs> เห็นอยู่ ตอนนี้เห็นอยู่หมดแล้ว นี่บ้านน้องจิน บ้านน้องจิน จินตลา น้องแมว แสนสวย โอเคนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปหาอะไรกินสักหน่อยในห้าง เจอกันไลฟ์สดครั้งต่อไปนะคะ อาจจะได้เจอกันบ่อยๆสำหรับช่องนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ